ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube หนุ่มนาแกออนทัวร์
สบายดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับหรือสวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรีวิวการแกะกล่องสินค้าอยู่ชิ้นหนึ่งเนาะ นะครับสั่งช่วงโปรวันที่15เดือน3 2567ที่ผ่านมานะครับชีวิตติดโปรนะครับ ก็ เดานะน่าจะเป็น พอดีสั่งอยู่ 4-5 ชิ้นนะจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมเดาเนาะตัวนี้ก็ น่าจะเป็นปลั๊ก เขาเรียกว่าหัวชาร์จ Samsung นะครับ25 วัตต์ของแท้ของจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ราคา120 บาทเนาะ เรามาดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้กล่องก็อยู่ในสภาพปกตินะครับยังไม่ผ่านการนั่น พอดีวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็เขาก็มาส่งนะ ก็ดีครับส่งก็ดี แต่บ้านพักเราอยู่ในส่วนราชการบางครั้งเขาก็สงสัยเนาะ <laughs> มันปิดประตูรั้วนะครับ คนมาอยู่เวรก็ ปิดกันจริงๆจังๆเลย นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมกรีดก่อนเนาะนะกรีดมา นะฮะ ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเผื่อเจ้าของร้านเขาดูนะ นี่แหละครับ แงะออกมาละกล่องก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยเท่านี้นะครับแล้วก็เนี่ย นะครับเป็นสินค้านะ ส่ง ห่อในฟอยล์ที่โอเคเลยนะ ก็ดึงออกมาง่ายๆนะดึงออกมานะครับนี่ครับฟอยล์นะครับ ก็ 25 วัตต์ PD adapter เอาเท่าที่ผมอ่านนะ25 วัตต์ PD adapter นะครับ ตัวนี้ก็มีซีลตรงข้างล่างนี้นะครับ มีซีลไว้นะไม่ใช่ซีลก็คือเป็นเหมือนพลาสติกแต่ข้างบนก็แงะได้มันก็คงแงะมาแล้วแหละผมว่า <laughs> ไหนๆก็ไหนๆละ สีขาวผมสั่งสีขาวเนาะ เพราะว่าสายมันน่าจะเป็นสีขาวก็เลยสั่งสีขาว อ๋อ ตายแล้วนี่มันเป็น PD นี่หว่า อ๋อ คือก็ไม่รู้ว่าสั่งผิดสั่งถูกเนาะ แต่ผมสั่งมันก็คงถูกนั่นแหละฮะทีแรกเรานึกว่ามันสามารถ จะเป็น อะไรนะมันอย่างตัวเนี้ยมัน PD คือมันจะเป็นรูที่แบบเหมือน PD อ่ะเขาว่าเรียกอะไรนะฮะมันจะเล็กๆเหมือน Type C to Type C อ่ะถ้าภาษาเรานะ ครับก็คือ25 วัตต์อย่างนี้นะครับมันไม่ได้แบบเป็นแบบ เสียบแล้วก็นั่น ขอเข้าใจละนะครับ ก็ น่าจะถูกของเขาแหละผมว่านะผมอาจจะคิดผิดไปเองนะครับ ก็สรุปก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวจะทดลองใช้ดูนะว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสินค้าชิ้นเล็กๆที่เราสั่งนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ PD นะ มันไม่ได้เป็นรูที่ว่าเป็นอะไรนะ ที่ใหญ่ๆที่เราเสียบอะฮะแล้วค่อยเป็น Type C นะครับไม่ใช่นะอันนี้เป็น PD คือเป็นแบบเหมือน Type C to Type C อะภาษาผมนะ ครับหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> โอ้ยตายตายนะครับน่าจะใช้ได้นะ120 บาทนะครับ โอเคนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวรีวิวอีกตัวหนึ่งนะครับ